สวัสดีครับ พบกับวิดีโอสาธิตการพัฒนาแอปพลิเคชันบนระบบปฏิบัติการ Android ตอนที่ สิบแปด กับผมยุทธนาแม่นผลนะครับ ในบทที่แล้วเราเก็บตกส่วนของรายละเอียด แล้วก็การทำ background ของสกรีน ต่างๆ ไปแล้วนะฮะ วันนี้เราจะมาเริ่ม สร้าง แบบทดสอบกัน นะครับ เดี๋ยวเราไปที่ block editor ครับ โอเค เดี๋ยวเรา คลิกตรงเริ่มแบบทดสอบนะครับ จะให้ข้ามไป จะให้ข้ามไปยังสกรีนที่สองนะฮะตัว เริ่มทำแบบทดสอบตรงนี้นะครับ ชื่อปุ่มเขาคือ start quiz button เพราะฉะนั้น start quiz button เมื่อคลิกนะ start quiz button เมื่อคลิก แล้วก็เอามาวาง ตรงนี้เราพับเก็บก่อน ครับเมื่อ start quiz button ถูก คลิกนะเราจะซ่อนสกรีนตัวแรกนะแล้วก็โชว์ตัวสกรีนตัวที่สองแล้วก็ สกรีนตัวที่สามเราก็ยังไม่โชว์ ครับเพราะฉะนั้นเราก็ เอา quiz screen มาก่อน quiz screen visible เป็น true ครับแล้วก็ซ่อน start screen ครับ start quiz screen ให้ visible เป็น false พิมพ์ลงไปเลยนะครับ มันจะต่อให้เอง ครับส่วนตัว end screen นะก็ยังเป็น false อยู่ จริงๆเราก็ ไม่จำเป็นต้องลากมาวางครับ แต่เพื่อความสวยงามเดี๋ยวเราจะลากมาวางก่อน ครับให้เป็น false ครับเรียบร้อยนะเมื่อเราคลิก เราคลิกดูนะครับ ปุ๊บนะก็จะหายไปแล้ว ครับ ทีนี้เมื่อเรา โชว์ ตัวที่สองนะครับ มันจะมีนาฬิกานับนะเมื่อเราคลิกแล้วนาฬิกาจะนับ ซึ่งตัวนาฬิกาเดี๋ยวเราจะมาทำทีหลังนะครับ เดี๋ยวเราจัดหน้าตาให้มันดูดีก่อนนะจะสังเกตว่าระหว่างข้อที่หนึ่งคำถามพวกนี้นะครับ จะเห็นว่ามัน อยู่ติดกันเกินไป เดี๋ยวเราจะมาแก้ layout นี้นึง ครับ โดยการ ไปที่ Screen Arrangement นะครับลาก Horizontal มาต่อ ด้านล่างนิดหนึ่ง ตรงนี้แล้วกัน ครับ ก็กำหนดให้ height สัก ห้า พิกเซล ครับ width ก็ให้ fill parent เพื่อให้ เพื่อให้คำถามนี้ห่างกันสักหน่อยหนึ่งอาจจะเป็น สิบ พิกเซลก็น่าจะได้นะ คำถามก็เช่นเดียวกันนะครับเอา horizontal มาวางเช่นเดียวกัน ปึ๊บ ห่างสักห้าพิกเซล ครับ fill parent เอามาวางเพื่อให้ขั้น ห่างกันมากขึ้นนะฮะ แค่นั้นเองนะครับไม่มีอะไร ครับ ไปสักห้า แล้วก็ fill parent โอเคเดี๋ยวเราคลิก จะเห็นว่า ข้อคำถามนะครับ ข้อที่แล้วก็คำถามเนี่ยจะอยู่ห่างกันนิดนึงนะครับ ก็ น่าจะทำให้ผู้ที่ใช้งานนี้ดู ได้สะดวกขึ้นนั่นเองนะฮะ เอาละ เราจะเพิ่มคำถามข้อแรกลงไปก่อน ครับเดี๋ยวเราทำคำถาม วิธีทำคำถามนะครับเนื่องจากตัว ตัว block editor จริงๆเราเพิ่มเราเพิ่ม ข้อคำถามไว้ในในส่วนของ block editor ได้แต่ปัญหาของเราก็คือว่า เมื่อ เมื่อ พิมพ์ลงไปใน block editor เนี่ยมันจะยังไม่รองรับภาษาไทยเพราะฉะนั้นวิธีการแก้ปัญหาของเราก็คือเราจะต้องสร้าง ตัว คำถามแล้วก็คำตอบหรือ choice เนี่ยนะฮะไว้ ที่อื่นแล้วเราค่อย เอามาใส่ นะฮะเราก็เอาเอามาใส่ วิธีการนะครับเราก็ไปที่ App Inventor เดี๋ยวเราซ่อนตัวนี้ไว้ก่อน ครับเราจะลากไอ้ label นะฮะมาวางเพื่อที่จะ ตั้งคำถาม นะฮะแล้วก็ choice นะฮะ choice ครับ พูดแล้วยังไม่เห็นภาพนะครับเดี๋ยวเราจะลงมาดูก่อนนะครับก่อนอื่นลากคำถามมาวางก่อน label มาวางต่อท้ายข้างล่างสุดเลย หนึ่งอัน ครับ ตั้งชื่อว่า ตัว อักษร ก อ่านว่าอะไร ครับ อ่านว่าอย่างไรดีกว่า อ่านว่าอย่างไรนะครับตรงนี้เราจะ ตรงเลเวลห้าเราตั้งชื่อว่าเป็น quiz คิว หนึ่ง คำถามข้อที่หนึ่งนะฮะ คิว หนึ่ง level น่าจะสื่อความได้ ครับ ต่อไปคำถามข้อที่สองเราก็ลากตัว level สองมาอีก ต่อท้ายข้างล่าง ครับ ก็มาจากตัวแรก กอไก่ไปแล้วนะครับก็เป็นตัว จอจาน สาธิตสัก สี่ข้อแล้วกัน จอจานครับตรงนี้เราก็เปลี่ยน Q Q จอจานดีกว่าจอจาน label Q จอจาน label อันนี้น่าจะสื่อความได้ดีกว่า Q กอไก่ Q กอไก่ label อืมต่อไปคำถามข้อที่สามเอาสามข้อ สี่ข้อดีกว่า อ่าดอเด็ก ครับ ตรงนี้ก็ rename เป็น Q Q ดอเด็ก label นะฮะ แล้วก็ลากมาอีกตัวนึงเอาสี่ข้อแล้วกัน ครับ <coughs> สี่ข้อ นะฮะ ตัวนี้ก็เป็นต่อเต่า ครับ rename เป็น Q ต่อ ต่อเต่า label อืม โอเค ครับ พวกนี้เราจะซ่อนไว้นะวิธีการซ่อนก็คืออ้าวกำหนด visible เป็น hidden หายไปแล้วนะครับตัวเต่าอีกตัวครับ visible เป็น hidden จอจาน visible เป็น hidden ก็จะไม่โชว์บน หน้าจอครับ เรียบร้อยแล้วนะฮะเราไปที่ block editor เมื่อ screen quiz initial เราจะเอาคำถาม นะเมื่อเมื่อ เมื่อ start button click เนี่ยนะครับ start button click เนี่ย เราจะเอาคำถามมาใส่ไว้ใน ปุ่มต่างๆครับปุ่มนี้นะฮะ วิธีการก็คือเมื่อ start button click ปุ๊บนะฮะให้คำถาม ตรงนี้เราตั้งชื่อว่า quiz label ไปดูซิมีไหม อ่ะ อันนี้หรือเปล่า ไม่แน่ใจเดี๋ยวเราไปดูตัว งานของเราก่อน คำถามเราเป็น level สามนะเรายังไม่เปลี่ยนงั้นเราจะเขียนเป็น quiz label ครับ Q U I Z K ไปที่ editor เราอีกครั้งหนึ่งเราไปที่ quiz label นะ quiz label text เราเอามาวางต่อท้าย ครับเมื่อ start to click ปุ๊บเราจะเอา quiz label มา ต่อท้าย นะครับ คำถามข้อที่หนึ่งก็คือคำถามของกอไก่เอาสมมติกอไก่ กอไก่ text นะมาปล่อย เดี๋ยวอธิบายทีหลังนะครับเมื่อ start ตัวนี้นะครับถูกคลิกปุ๊บนะให้ซ่อน หน้านี้หน้าหน้า start นะครับแล้วก็ให้หน้า quiz แสดง เสร็จแล้วหน้า end quiz นี่ก็ให้ ซ่อนเหมือนกันนะครับเสร็จแล้วเอา quiz label นะฮะกำหนด quiz label ตรงข้อความตรง quiz label เนี่ยให้มีค่าเท่ากับกอไก่ นะฮะ label text เนี่ยนะครับก็คือเอาเอา ตัวที่เรา ทำไว้เนี่ยนะครับที่เราซ่อนไว้เนี่ยเอามาแสดงนะครับ งั้นเราก็จะได้ผลออกมาเป็นแบบนี้ เห็นไหม จะได้ออกมาเป็น เป็นตัวกอไก่ label text ซึ่งเราสร้างไว้และแต่เราซ่อน นะฮะซ่อน ประมาณนี้นะครับนี่คือวิธีการที่เราเอามา เอามาประยุกต์ใช้นะฮะเพื่อแก้ปัญหา ฟอนต์ภาษาไทยที่มันไม่รองรับนะฮะ คิดว่าคงพอได้แนวทางในการ ทำงานเดี๋ยวในบทต่อไปเราจะเอา choice มาวาง นะในแต่ละข้อแล้วก็มีปุ่ม next ปุ่ม back ด้วยนะซึ่ง เดี๋ยวเราจะพบกันในตอนต่อไปสำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับ